อ๋อให้ฝนถือฝน
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้น้าต่ายไม่ได้ใช้ครีมอะไรเลย
ฮะ
อืม เพิ่นมันเบิดครีมก็ได้ มันเบิดเพิ่นบ่ให้ใส่อีก
ปาด
เดี๋ยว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 กำลังสีนั่นเลยล่ะใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมือนี้
อ่ะ มันเบิดเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้ใส่อีกเพิ่นขี้งก
มือนี้จะถ่ายแบบอยู่บนนี่
เอาไปให้แบบ
เอองกปานนั้นอยากให้ขาย
ฝนเอามาด้วยฝนเลย
อยากให้ขาย
ตาซ่าคือหมุนลุยๆอยู่สะ
เอาใครคลิปกูสิหมุน
เออ
ถ่ายคลิปกูสิหมุนคุณพ่อฝนมาบ้างนะฝน
อัน
อันนี้นี่นะนี่
อยากให้เฮาเป็น
เอาป้าแตน
อยากให้เฮาเป็นพรี
ป้าแตน
ฮะ
เซนเตอร์โตสื่อโตสื่อว่าซ่าน
อัน มันอึดมันยากมันทุกข์มันยากมันน่ะบ่สวยเจ้าน่ะแหม
อันนั้น
จะไม่มีใครกล้าลัก
ถ้าเบิ่งแต่ว่ามื้อนี้อัน
ของขลัง
ขังจะได้ของขังเลยนี่
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสิมีอีหยังมาให้
เห็นบอนี่หอยยังอยู่นี่
ไม่ใช่ไก่น้อยแต่อย่างใดของขลัง
เออ
ของขัง
นั่นคือของขลัง
ปลาดุก
ของขังใครเสียเอาก่อนเนี่ย
ปานีโม
ให้หน้าตายให้หน้าตายนะ
อ้าว
เอามามามาโอ้ย
น้าต่ายจะเอาก่อน
อ่า
เอามา
โอ้หนาตึบเลยว่ะ
โอ้ย
อ้าวก่อนมึงเหลือจะเอาแต่มันจับถือช่องเด้อแต่มันถือช่องเด้อ
ซ่องใดก็เอาดอก ว่าแต่เขาให้
โอ้ยลีลานะมาคอยสิ
อืม ซ่องใดก็บุญเจ้าของอยู่
มา
ซ่องใดวะซ่องไหนอะ
โอ้โห
โอ้ย
อันนี้จากใบมั่งมี
สร้าง
ไปมั่งมีมั่งมี
ขอบคุณมาก
รูทินแซด
ๆ นะคะ ขอบคุณมาก ๆ เอ้ยห้ามบังหัวหลานให้ตัวละ
เออ
บ้อน
อันถือบ่ถือซ่องตัว
ไม่ค่อย
อย่าบังอย่าบังมันทีหนึ่งสิมาแล้วงวดนี้นั่น
เองบ่
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ขาย
อันบ่เป็นจังไดดอกเฮ้ยอันบางหนึงหันจักใบก็ยังบ่สวยจักใบเลยตัวตรวจเบิดแล้วบ่
อันนี้ ฮะ มันถางงวดนี้ล่ะ
ทางหัวนี่
อืม
บ่ค่อยได้ขายแต่กับได้ซ่อนให้เขาเลย
อันสิเป็นสิหน้าหนาซ่องนี่ไหม
ของข่อยคือ
เออนะ
เป็นตาบ่อยากใหายปานใด
เออเพราะว่าขันมันเป็นสีหนาๆน่ะ
แต่ว่าทาง ตอนอันตอนรับอาสาว่าเสียมาให้เนี่ยมันกล่องหลายค่ะนะ
อืม
ก็ต้องยอมจำนวนเอามาให้
เออยอมจำนนต่อหลักฐาน
คันมันมีกล่องสิเสียบใส่กระเป๋าอยู่
โอ
ของนาแต่น่ะบ่
้
อืม
อันมีกล่องก็สร้างแล้วให้ตั้งแต่ซ่องเป่าก็ได้ตัว
นี่
อัน
เออ
อันบ่เป็นหยังเอามาพี่
เพราะว่า เพราะว่าบ่ได้
ฮะ
สิได้ไปใส่หายค่าสมก็มัน
เอาค่าสำคัญ
เออ
เออความพัง
คอมตัว
เบิดบ่หน่อยดอก
ความพัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเป็นควันถุงคำจับซะก่อน
เอาให้มันจับบ่
ให้ ให้จับเดี๋ยวบายน้ำเขาแน่เห็นบ่กันนะ
เอาให้มันจับเอาให้มันจับ
บ๊ายบาย
โอ้ยผู้น่ะหัวใจมันเต้นออกมาพี่น่ะ ตึกตัก ตึกตัก ตึกตักไง
อันน่ะ
รูที่แซดบายมั่งมีครับผม
ของมันทันได้ขาย
ของมันได้ขาย
เอามาขายอยู่เด้นอนเบาอยู่ดิ
โอ้ยเดือนนี้หัวหาแต่ไรขายเธอเดียวเมื่อนั้นละ
บอก
เออมันก็เบาอยู่เรื่อยอยู่เด้
ขายทีเดียวก็ได้ช่องเดียว ขายได้ทีเดียวหลายช่อง
อันนี้นะ
ขนาด
โอ
ครับผม
แอมแปะได้นี่ได้ซ้ำนี่
้ยขอแล้วไปจับกล่องน้ำผู้ใดมือนี้พี่น้องเอ้ย
รูที่แซด รูที่แซดเดิน
กินตำสัวก่อนนะ
ว่าคือเป็นเริ่มเริ่ม
มอบ
บาย
ตา
ไปนะคะมอบให้แล้วนะคะมอบหน้าแต่แล้วแต่มาตาย
มั่งมีนะครับผม
ป้าต่าย
แล้วคนละ
ขอบคุณ
ตา
จอง
มากๆค่ะ
ซ่านตาซ่านบ่ได้บ่
ป้าต่าย ข้อนางมองนี่เป็นเป็นเป็นเริ่มเริ่มตาได้
ใช้มาได้ลูกให้ลูกเลยแทน
อ๋อ
หนึ่งสองสามมานี่สี่
เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเขาเขามีกิจกรรมอะไรป้าแตน
เขามีกิจกรรม
แสบตา
เหลื่อมหยังเกาะ
รูแซด
เหลื่อมหยังเกาะ
เขาไอ้เปิดดู
อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้
โงเฮงโงเฮง
อันนี้เขาเรียกว่างูเฮงรับทรัพย์ประมาณเมื่ออื่นเมื่อฮือนี้ก็จะรับทรัพย์นะคะ
เปิดช็อป แซด พร้อมกับ โอ้มันเหลื่อมตาอีหลีเด้อ
กากาแฟกกอก
เออ
อ๋อ
ป้าป้า
เจ้า
อันนี้เขา
เขาก็เลย
เดี๋ยว
บอกว่าอย่างนี้ เขาบอกว่า อ่าที่แรกน่ะ ที่แรกไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่บ่ไปจะเสียดายเด้อ
ฮะ บ่แมน
สาวกระโปรงเหียนกันมา
บ่ บ่แมนจังซั่น
อัน
บ่
บ่แม่นคันน้าแตไปนั่นล่ะเฮาสิเสียดายเออสิเอิ้นหาโรงพยาบาลนำก็บ่ทัน
ไม่หยัง
หวายหวายจักมันหยังแล้ว มันสิปลิวหาผัวแห่งชาติ
โอ้หอมเลยเด้อลูกพี่เด้อหูหนูเจ้านะ
บ่
คอยคิดว่าจังซั่นล่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอมแล้วลูกพี่หนหูหนูนะ
หนูหนูมันอัน
หนู
นั่น
พ่อแล้วมันพ่อแล้ว
หอมแล้ว
มันบ่ว่าหัวมันสิใหม่เด้
มันพ่อแล้ว
สิหอมหนู
มันสิใหม่แล้ว
น้าแตสิหอมหนูแล้ว
หอมหนู หอมหนูแล้ว
ข่อยคือบ่จับก่อนของเขา
ยังเห็นอยู่บ่ละมาน้อยสอง้ตัวนะไม่แม่นลงมกหรอบ่
โอ ย
ฮะ
ฮึ ขนุนคุมทรัพย์เหรอคะนี่
ลงอาบน้ำมาเด้ออาบน้ำซาเด้อมาข่อย
เมื่อวานนี่ได้หลายเติบอยู่เด้อืม
นะ มันทับแล้วบ่
เอาไว้
โอ้มาน้อยค่อยอาบน้ำซาแล้วเด้อซาแชมพูเรียบร้อย
นู่น
มื้อนี้ได้ยังคุ้มทรัพย์เด้อมื้อนี้เด้อ
โอ
เอามันนี่มันตีใส่ยาชี
้ ได้ย้อนเอียงเกาะ
ไปบายผมเด้อ
คุ้มทรัพย์
ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก
เดี๋ยวจะถามป้าแตนอยู่ เดี๋ยวให้ป้าแตนกินน้ำ
คือเอานี้
อะไรวะ
เอานี่ไอ้
อะไรวะ
มันคือปลาไว้พวกปลามีแม่ช่อง
ปล่อยให้มัน
อะไรวะ วิบวับวิบวับอะไร
อืม มันก็บ่ฮู้จักน้ำโอ้ยหัวอันนี้เว้ย
งวกหน้างวกหลัง เข้ากระเป๋าวับโหลด ปาดมันเกี่ยวหยังกับโตเด้อเฮ้ย
ฮะ
แม่มันแนมเบิ่งอยู่เด้อ
ฮะ
เอาบ่
อ่าแม่มันเนี่ยเบิ่งอยู่เด้อว่ะ
แม่มันแนมเบิ่งอยู่ ปาด
เว้ยอีตายแล้วกูเดี๋ยวงานนี่เว้ย
อ๋อ
โอ้ใหายมันหลาย
คือเป็นตาย้านเถอะ
อ๋อหีสิบใบ
เสื่องมาใช่ปะมันจังสิบ่เห็น
ฮึ
เดี๋ยวให้กูได้น้ำในซอสตรงนี้
ปาด เสื่องไว้ใส่บ่เสื่องไว้ใส่บ่
หายน้ำแน่ซอสตรงนี้หายน้ำแน่ หา
ให้เฮ็ดหยังให้เฮ็ดหยัง
ฮะ
ใช่
อย่า
ดึงดึงดึง
พอได้
ฝ่าเสียงอย่าฝ่าเสียง
ดึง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 
ฮะอย่าฝ่าเสียง
ใช่วะเนี่ยมันจะตอบไป
มันยังมันยังมันยัง
เออเอออันนั้นเนี่ย
มันยัง ฮะ
โอ้โหอิจฉาอิจฉาอิจฉาเขาหยอกคน
ฮะ
เอา
อิจฉาอิจฉาโอ้โห
มันยังมาเนี่ยมันยังมาเนี่ย
เอา อัน
เอ้า
อืมเขาหยอกคนอิจฉา
เจ้าโต
ให้ให้มึง
ดึงดึง
เจ้าโตเขาจะ
หยอกหมาอยู่
ดึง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 
พูดอะไร
หันหลาให้มึงหยอกหมาอยู่หันหลา
ดึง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  ดึงดึงดึงเอาเอาเอา
อ๋อ
ดึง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 เรามันเด็กวัดดึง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 เรามันเด็กวัดไม่มีสิทธิ์จะนอนห้องแอร์
บาน ช่องเฮียช่องเฮีย
ดึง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 
ไม่ยังไม่ยังบาดช่องคนนี้ยังนี่
ดึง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 
ฮะ เจ้ายังกันนี่
ไปละไปไปละดึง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 
เกิดอะไรขึ้น
อ่า บาดให้ยังบาดเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
อ๋อไม่ยังบาดเนี่ย แต่ความมันนั่นเล่นไม้อยู่บาดเนี่ย อ้ายายกันบาดเนี่ย อ๋อ
มึงเจ้าของมันมึงเจ้าของมันดู
ไม่สนใจ
มันมันมึงเจ้าของมันดู
โอ้
ลูกพี่
อืม
ลูกพี่
แต่จุห่อคักหลายจุห่อคักหลายมันสิได้มือไว้ไว้นี่ล่ะ
ไปเบิ้งช่องเจ้านะ
อืม
อ่า
อืม
วิ
ฮะ
มันก็อะไร
โอ้ย มันสิ
มันก็ได้ป้าไว้หมองเก่าตัวเนาะ
มันสิเสียงสิเอาบ่ได้เดี๋ยวสิไปบอกว่ามันหลักฐานหลายแท้นี่
เป็นแบบ ใครว่าได้แค่หยังเด้อ
หลักฐานหลายแท้เด้อให้มันจับช่องนี่
มึงเจ้าของมันดูมันบ่ได้หูอะไร
ไม่ยังบานี้นะโอ้
มึงเจ้าของมันบ่ได้หูมาหยัง
ยบ่ได้หัวซาซ่องเลยเนาะ
บ่มีบ่บ่บ่มีอีหยังเกิดขึ้นหยอก
บ่ได้หัวซาซ่องเลยเนาะ
หยอกพ่อ
ปลา
ขั้นเขียว
พ่อแพ่แว่อยู่
ตอนนี้คอยปวดแควเลยคอยกัดแคว เราจะอบดีไหมจ๊ะ ถอนขนแป๊บเดียวเลยนะจ๊ะ
นั่นเด้นั่นเด้ตัวนั้นว่าอบกูแน่อบกูแน่
ยางแท้ยางแท้เออ
เออ ตัวตัวนั้นว่าอบแน่อบแน่อยากให้อบตัวนี้ว่าสั่น
เนี่ยมันคืนมาเนี่ยมันคืนมาเรียนหยอกกันแลนไปแลนมาแลนไปแลนมาอีกาแฟแลนมันจะต่ำตึกดังแอ๊บ
พี่เลี้ยง
ห้องมาห้อง โอ้ยหยอกแห้ง
โอ้ยกาแฟหยอกกันเด้อ
กาแฟ กาแฟหยอกแห้งคาบคอคาบคอแล้วก็ดึงตึ๊ดไป นี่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 เห็ดแห้งเห็ดแห้งเห็ดแห้ง อืมอืมอืม วันนี้เราอบอบหนูกี่ตัวนี่
เอา
เบิ้งเบิ้ง
โอ้ย ก็บอกแล้วสิแล้วจังหวะ ช่วงนี้
อันอันอ่ะ
ฮะ
อีหยัง ปอด
อันหันมาทางพี่ได้มันยังไม่ยิ้มแย้งแขวอยู่
เออ
ฮะ
จักมันหยังหรอหูดชิบกระเป๋า
ยิ้มแย้งแขวอยู่หันมาทางพี่ไหม
แวบวับแวบวับเออ
อ๋อ
แต่ว่าเฮาเบิ่งแล้วล่ะ
มีพิรุธมีพิรุธ
อันแต่ว่าเฮาเบิ่งแล้วล่ะว่าซองเฮาเฮียเออ
พิรุธหลายพิรุธหลายพิรุธหลาย
ตัว
เอาตัวตารางเลยวะ
พลาดพลาดน้อยนึงพลาดน้อยนึงเฮาแกะเบิ่งเรียบร้อยแล้ว
โอ้คนแก่ช่องอยู่นี่วะยังไง
นั่นน่ะ
หันหลังแน่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยป๊าด
เป็นยังทำนี่ก็เอา
ฮะ
เออ
ทำนี่ก็เอา
ซ้ำนี่ก็เอา
อย่าหันมาหลายหน้าโอ้
เบิ่งเบิ่งทางเทิงมีทางเทิงมันน่ะ
เออเอา
ยหันไปพู
เอาของตาชาตินี่โต
ทางเทิงมันน่ะมันมันน่ะหูจักอยู่ทางเทิงมันน่ะ
เห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่
โอ้ย
อยากเบิ่งอยากเบิ่งมัน
นี่ได้บ้าน
มันมันมันสิซ้ำกันบ่นั่นน่ะ
ฮะมันสิซ้ำกันบ่ว่าซ่
ฮะ
มันซ้ำกันบ่เดี๋ยวเด้อบ่ให้เบิ่งดอก
าน ให้ให้ให้ได้ลื่นแหน่จักหน่อย
โอ้หลายกว่าย่าอ่ะ
จากก็ได้หลายกว่าแล้วเด้
พูดได้หลายกว่าเราเดือนปะแล้วเนาะ
เออ
บ่รุ่นนะ
อืม
คอยเลยรุ่นว่าลูกพี่คอยสิฮู้จักว่าเขาลักเงินบ่นั่นแหละ คอยลูกคอยสิมารุ่นว่าลูกพี่ฮู้เมื่อว่าเขาลักเงินบ่เท่านั้นแล้วนี่
ใช้ซ่องคอยไปเนี่ย
แม่กับลูกจัดการแล้วเด้อ
ใช้ซ่องคอย โอ้ มันมีอัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
มันนั่นบ่ อ๋อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายก
มาแม่ค่ะชอบกิน
กกอกด้วยค่ะ กินข้าวปุ้นก่อน นี่
ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ่ากำลังกำ